ไปค่ะไปดูสมเสร็จกันค่ะ สนุกไหมคะสนุกไหมคะ
ยังไม่ทันดูเลยค่ะสนุกแล้ว
สนุกเลยค่ะ ลูกสมเสร็จเกิดใหม่ด้วยค่ะ
ข้อนี้เหรอข้อนี้เหรอข้อนี้เหรอ เออ พอยังนะพอยัง
พอยัง
ได้งานแต่งงานบวช
จริงๆจะว่าเขาปนนี่เราปนก้าวมาก็ได้ก็จำ นี่ในการมันมันจะลาม
แม่ไปไหน
อ่าไม่รู้เห็นว่าออกไปเอาฟางอะไรเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ข้างหน้ามันไม่มี ข้างหน้าไม่มีมัน
นี่ต้องปลุกเลยนี่เมื่อกี้
อ๋อปลุก
ปลุก นอน
ที่เตาจากเธอ นอนหลับเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปหาเล่นน้ำมัน
แม่มันแล แม่มันจะกินหนูแน่
ไม่กิน
ไม่สนใจแล้วตอนนั้นผู้ช่วยนฤทธิ์มามาให้ข่าวเองหรือเปล่าครับ เอาพอเหรอครับ อ๋อ
เรียกบุญอยู่เลยนะ
กินวันละกี่มื้อ
วันนี้กินวันละสองครั้ง เช้าเย็น
เช้าเย็น
นอน จัดหากินกลางคืนนอนก็จะนอน เดี๋ยวดูมีขึ้นนะ
ให้มันกินนมได้ไหม
ไม่พวกนี้ แต่ไม่มีคนอยากกินนมนะคนอยู่มันไม่กินนม
มันเขิน
โอ้โหแม่บังอีก
ผมว่าพระตนเด็ก
เดินตรงนี้นะ
แป๊บนึง
พี่สารภาพจิบกาแฟก่อนไหม
ลูกเขาเป็นไม่สบายบ้างไหม
นี่ครับ
ไปเลยครับ
สวัสดี ใช่ ใช่อ๋ออยู่ในอ๋อ อ๋อพี่ใช้ข้าวไม่ได้
นั่นก็ได้
พี่ข้าวไม่ได้
เดี๋ยวกิน อ๋อช่วยอ๋อช่วยเออมันมันเหลมอะไร เออเดินมันก็ได้ ให้ไปดู
คือเขาได้เลย
ตัวนี้พี่
บังนะ จิตตามวิธีการยังไงบังกลอง
ได้
มาที่เรายืนดู
เนี่ย
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวขึ้นเร็ว เดี๋ยวขึ้น
แต่ผมผมผมอยากเท่งมันมันนอน
แค่เดินไม่ถึง
ทำตะกัวกันเลย
มันเป็นรายการไทย
กินกันแล้ว
พี่ตอนนี้เลยพี่มันกินอยู่
แล้ว
มันได้กิน
ได้อุ้มมันอีกไหม
ที่ทำว่าได้นะ เขียนนะเราเราประกวดที่ทำว่าได้ แบบกันเอง เขาให้เดียว
แต่เรามีเราเกี่ยวเขาตั้งนะ
อีกอันหนึ่ง
อ่ารอบนี้นะ
มันกินกล้วยไหมอ่ะ
ก็กินนะแต่
เอากล้วยก็ได้
ไปบ้านดีกว่าผมกิน
ลุยเรียนอะไรกล้วย
อ่าเป็นน้องอะไรของเรา
เล็ก
สองพัน
นี่นี่
ใส่งบไปแล้ว
อืม
เออดูแบบดูมันอ้วนจังอ่ะ
เดินกับซ้ำ
ลงน้ำลงลง
นี่มา
วันนี้สวนสัตว์สงขลาก็ประสบความสำเร็จนะครับ เราได้สมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวคือลูกสมเสร็จสายพันธุ์มาลายูนะครับ เป็นลูกสมเสร็จที่น่ารักมีลายด้านข้างลำตัวนะครับ อายุประมาณหนึ่งเดือน กับสามวันนะครับ เกิดจาก พ่อแม่พันธุ์ชื่อแม่ชื่อแมะนะครับ พ่อชื่อ ทองพูนอายุประมาณยี่สิบปีนะครับทั้งสองตัวซึ่ง ตัวตัวพ่อเนี่ย มาจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีส่วนแม่นี่เป็นสายพันธุ์มาลายูได้รับบริจาคจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเรานี่เองนะครับเป็นสมเสร็จบ้านเราเป็นสายพันธุ์มาลายูแท้นะครับซึ่ง สวนสัตว์สงขลาประสบความสำเร็จในการได้ลูกสมเสร็จมาตัวนี้เป็นตัวที่สี่แล้วนะครับ ซึ่งมีความภูมิใจ ในนามสวนสัตว์สงขลาองค์การสวนสัตว์เป็นอย่างมากซึ่งเป็นสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วในในโลกนะครับตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของชาวสงขลา สวนสัตว์สงขลาองค์การสวนสัตว์เป็นอย่างมากครับ
ว่ามีการจะมีการจะประกวดตั้งชื่อลูกสมเสร็จตัวที่สี่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับในในในเร็วๆนี้นะครับหลังจากที่เราได้รับ สมาชิกใหม่ มาแล้วเนี่ยทางงานฝ่ายรายได้ สวนสัตว์สงขลาก็ทำการ ประกวดตั้งชื่อนะครับ ลูกสมเสร็จตัวนี้กันให้ทาง นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมนะครับในการมอบชื่อที่น่ารักให้กับ สมเสร็จตัวนี้นะครับก็จะมีของขวัญรางวัลมากมาย นะครับแจกในในช่วงปีใหม่นี้นะครับก็ในช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่นะครับให้กับชาวจังหวัดสงขลาทางสวนสัตว์สงขลาเองก็ได้มอบของขวัญ ลูกสมเสร็จที่น่ารักนะครับไว้ให้ประชาชนเข้าที่ชมในสวนแสดงได้ โดยทางสวนสัตว์สงขลาจะจัดเตรียมพื้นที่สวนแสดงให้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวให้เข้าชมเป็นหมู่คณะนะครับ ทีละชุดทีละห้าคนไม่เกินห้าคนนะครับ เป็นเป็นเวลาตามที่เรากำหนดไว้ให้ ก็ถือว่าเป็นของขวัญ กับชาวสงขลาและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ชื่นชอบสัตว์เป็นอย่างมากอยู่แล้วครับผม